หรือจรวดที่ทำให้เครื่องบินต้องตกเป็นประเภทใด วิดีโอและภาพของเครื่องบินหลังจากที่ตกแสดงให้เห็นร่องรอยทะลุบนตัวเครื่องด้วยนะคะ และดูคล้ายกับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิด หรือชิ้นส่วนบางอย่าง อย่างไรก็ตามสาเหตุของรอยเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ ทางด้านของนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกทำเนียบขาวบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ สิ่งที่บ่งชี้เบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินอาจจะถูกยิงตก
ตอนนี้หมอกขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ
โดยระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซีย ซึ่งสอดคล้องกับการรายงานของรอยเตอร์
ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วขึ้นมาถึงบ้านพักตากอากาศที่เราอยู่นะคะ
ที่อ้างแหล่งข่าวหลาย รายในอาเซอร์ไบจานที่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการสืบสวน
อันนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลย หมอกกำลังปกคลุม
ขณะที่นายดมิทรียาดรอฟผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนของรัสเซียก็ออกมาอ้างนะคะว่า
มีแดดนะคะ แต่ว่าอากาศก็เย็นลง อย่างรวดเร็ว
เครื่องบินของอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์เปลี่ยนเส้นทางจากจุดหมายปลายทางเดิมที่เมืองกรอสนี
แต่ข้างบนนะคะบนภูเขาก็ยังคง ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ แต่มีหมอก
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวกำลังถูกโจมตี
บางๆนะคะ มีหมอกบางๆ
โดยโดรนของยูเครน รวมถึงสภาพอากาศก็มี